แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านผู้บริหารหรือทางอาจารย์จะรู้สึกรักแล้วก็ทนุถนอมผมเหมือนอย่างที่ผมรักธรรมศาสตร์หรือไม่ เพราะ หัวข้อที่ให้มาพูดในวันนี้คือเรื่องประชาธิปไตยเสรีภาพและก็ความยุติธรรมใจคออาจารย์จะให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ชนะเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม รวบรวมเสียงได้ สามร้อยสิบสอง เสียงแต่ถูกสภาบนปัดตกไปทำให้เข้าบ้านใหม่ที่ชื่อทำเนียบรัฐบาลไม่ได้ มาพูดเรื่องนี้จริงๆเหรอครับอาจารย์ ท่านอาจารย์พิภพ ท่านอาจารย์โรจน์แล้วก็อาจารย์สมชายครับแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกคน สำหรับผมแล้วรู้สึกว่าบรรยากาศแบบนี้ก็ไม่ได้นานเท่าไหร่ที่ผมก็เคยนั่งง่วงอยู่ประมาณข้างหลังอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน แต่ห้ามถามว่านานเท่าไหร่ แล้วห้ามถามด้วยว่ารหัสอะไร บอกได้อย่างเดียวว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ บี บี เอ เจ็ด เวลาไปหาเสียงนี่คนก็เข้ามาหาตลอดเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นรุ่นน้องของพี่ บี บี เอ สามสิบกว่า สี่สิบกว่า ก็ต้องขอบคุณมากที่ช่วยบอกว่าเริ่มเข้าสู่วัยกลางคนแล้วนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับผมมา ด้วยความรู้สึก ยินดีแล้วก็อิจฉาไปในตัวครับยินดีที่ได้กลับมาสู่บรรยากาศแล้วก็พลังงานแบบเหลืองแดงแบบชาวลุ่มแม่โดมแบบธรรมศาสตร์แต่ในขณะเดียวก็รู้สึกอิจฉา นะครับที่ไม่มีโอกาสที่จะได้มาอยู่ในลักษณะแบบนี้ทุกวันต่อไปในอีกสี่ปีที่จะถึง สี่ปีของผมกับสี่ปีของคุณนี่ไม่เท่ากันเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไร <laughs> ด้วยความคิดถึงและด้วยความทนุถนอมครับถึงประสบการณ์ที่เคยมีมาตอนที่ยังเป็นนักเรียนอยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านผู้บริหารหรือทางอาจารย์จะรู้สึกรักแล้วก็ทนุถนอมผมเหมือนอย่างที่ผมรักธรรมศาสตร์หรือไม่ เพราะ หัวข้อที่ให้มาพูดในวันนี้คือเรื่องประชาธิปไตยเสรีภาพและก็ความยุติธรรมใจคออาจารย์จะให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ชนะเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม รวบรวมเสียงได้สามร้อยสิบสองเสียงแต่ถูกสภาบนปัดตกไปทำให้เข้าบ้านใหม่ที่ชื่อทำเนียบรัฐบาลไม่ได้ มาพูดเรื่องนี้จริงๆเหรอครับอาจารย์ ถ้าเป็นภาษาผมกับอาจารย์คงต้องใช้คำว่าปะเหมาะเคราะห์ดีที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแทนที่วันนี้จะอภิปรายอยู่ในสภากลับได้มีโอกาสมาเจอกับเพื่อนใหม่ที่ธรรมศาสตร์แห่งนี้ ถ้าเป็นภาษาของเพื่อนใหม่ก็ใช้คำว่าจังหวะนรก จังหวะโบ๊ะบ้ามากนะครับที่เลือกหัวข้อให้ผมมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ ประชาธิปไตย เรื่องเกี่ยวกับ เสรีภาพแล้วก็เกี่ยวกับความยุติธรรม